สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำขนมผักกาดผัด สูตรนี้ทั้งอร่อยและทำง่ายสุดๆเลยนะคะ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน มาเริ่มเตรียมในส่วนของหัวไชเท้าค่ะ โดยกวางจะตัดหัวตัดท้ายหัวไชเท้าไว้ค่ะ และปอกเปลือกให้เกลี้ยงเลย ได้แล้วเอาล้างทำความสะอาดเลยค่ะ วันนี้กวางจะใช้เป็นที่ขูดแบบนี้นะคะ ขูดให้ไชเท้าเป็นเส้นๆไว้ค่ะ ทั้งหมดของกวางจะได้แบบนี้เลย และจะมาเตรียมต่อในส่วนของแป้งข้าวเจ้า แป้งเท้าเยม่อม และเกลือป่นค่ะ เอาหัวไชเท้าที่เราขูดไว้ใส่อ่างผสมไว้เลยค่ะ และใส่เกลือป่นลงไป ขยำขยำให้หัวไชเท้านิ่มเลยนะคะ ของกวางจะได้ประมาณนี้ค่ะ และจะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป ตามด้วยแป้งเท้าเยม่อม และจะขยำผสมให้เข้ากันเลย พอแป้งละลายเข้ากันดีแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ ใช้เป็นถาดหรือภาชนะที่เข้านึ่งได้ค่ะ เทน้ำมันพืชใส่ลงไปนิดหน่อย ทาให้ทั่วถาดเลย ได้แล้วเอาหัวไชเท้าที่เราเตรียมไว้มาเทใส่ลงไปเลยค่ะ เกลี่ยเกลี่ยให้เต็มเรียบอีกหน่อยนะคะ ได้แล้วเอาใส่ลังถึงไว้ค่ะ และยกขึ้นนึ่งบนน้ำเดือดเลย กว่าจะนึ่งไฟแรงที่ 30 นาทีนะคะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลยค่ะ ยกลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ และจะมาเตรียมต่อในส่วนของถั่วงอก และใบกุยช่ายค่ะ โดยกวางจะล้างทำความสะอาดใบกุยช่ายและตัดเป็นท่อนๆไว้ค่ะ มากน้อยได้ตามชอบเลยนะคะ ในส่วนของขนมผักกาดที่เราพักไว้เย็นสนิทแล้วนะคะ ก็ใช้ได้เลยค่ะ ใช้ไม้พายแซะงัดขอบขึ้นมาได้แบบนี้เลย และกวางจะตัดแบ่งเป็นชิ้นๆไว้เลยนะคะ ส่วนขนาดตัดตามที่ต้องการได้เลยค่ะ ของกวางตัดชิ้นประมาณนี้นะคะ เราจะมาเตรียมต่อในส่วนของไข่ไก่ ซีอิ๊วดำหวาน น้ำตาลทราย และซีอิ๊วขาวค่ะ โดยกวางจะตั้งกระทะแล้วใส่น้ำมันพืชลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อน กวางจะเอาขนมผักกาดแบ่งครึ่งจากที่ทำนะคะ ลงผัดให้โดนความร้อนทั่วๆเลยค่ะ ทอดให้เหลืองทุกด้านก่อนเลยนะคะ พอได้เหลืองสวยตามที่ต้องการแล้วนะคะ เกลี่ยๆให้กระจายทั่วกระทะเลยค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงไปตามชอบได้เลยนะคะ เกลี่ยๆให้ไข่แดงแตกอีกหน่อยค่ะ และรอให้ไข่เซ็ตตัวก่อนสักหน่อยนะคะ คอยพลิกกลับเล็กน้อยให้ไข่สุกค่ะ และจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วดำหวานค่ะ น้ำตาลทราย และซีอิ๊วขาวค่ะ ผัดผัดให้เข้ากันเลย พอเข้ากันดีแล้วนะคะ กวางจะใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ ตามด้วยใบกุ้ยช่าย ผัดผัดให้ผักโดนความร้อนอีกสักหน่อยนะคะ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ พร้อมตักเสิร์ฟเลยนะคะ เสิร์ฟพร้อมซอสพริกสูตรกวางเจา มาลองชิมกันค่ะ ราดซอสพริกอีกนิดนึง น่ากิน กินแบบผัดเสร็จใหม่ๆนี่ฟินเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย